สวัสดีค่ะทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่กระติ๊บก็จะมาต่อคลิป เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่ เอ่อ สามถ้วยนะคะ เอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายก็จะเป็นโรแมนติกทารอตนะคะ เอาละค่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงหลังจากห่างหายไปเนื่องจากช่วงปีใหม่เสร็จแล้วก็เอ่อมีไม่สบายกระจุกกระจิกอะค่ะนะคะ หลังจากตรงที่แบบฟื้นตัวแล้วก็กลับมาทำ คือตรงนี้ไม่มีอะไรมาก คือแก่แล้ว <laughs> เวลาไปทำงานวัดก็อาจจะฟื้นตัวช้านิดนึงนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกัน ในไพ่สามถ้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าในคนที่เป็นคนโสดเนี่ย เอ่อ แล้วเราถามว่า เออ คนรักเก่าจะกลับมาไหม เป็นเพราะว่าเราเลิกลาไปแล้ว เราเลิกลากันไปแล้ว แต่ว่าเราก็ยังคิดถึงเขาเนาะ พอถามว่าคนรักเก่าจะกลับมาไหม เราได้ไพ่สามถ้วยเนี่ย ถ้าเกิดน้องเปิดไพ่แบบสี่ใบ แต่แบบที่พี่กระติ๊บสอน หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วใบที่สี่มันออกมาเป็นใบเนี้ย ก็ ต้องดูไพ่รอบข้าง ต้องดูไพ่รอบข้าง ถ้าไพ่รอบข้างเนี่ย มันเป็นลักษณะความรักเขาสดชื่นมาก นั่นแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปผสมลงกับไพ่ใบอื่น ให้ความหมายในลักษณะตรงที่ว่า เขามีรักใหม่ไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีไพ่อะไรที่บ่งชี้ว่าเขามีรักใหม่ แต่ขึ้นใบนี้นั่นก็คือหมายถึงว่า อืม เราก็ยังมีโอกาสจะสานสัมพันธ์กัน ทีนี้พอเวลาขยายบางคนบอกว่า อืม แล้วยังไงอะ เขาจะเป็นฝ่ายโทรไป หรือเราจะเป็นฝ่ายโทรไปอะไรอย่างนั้น ก็ต้องบอกว่าในไพ่สามถ้วยเนี่ย ในการพบเจอบางทีพบเจอกันแบบไม่คาดคิดก็ได้ แต่ไม่ใช่ไพ่พบเจอแบบกระทันหันนะคะ เพียงแต่ว่าเราอาจจะไปเจอในสถานที่ประเภทแบบ เอ่อ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือเราไปสังสรรค์กับเพื่อน แล้วก็บังเอิญไปเจอแฟนเก่าอะไรแบบนั้นนะคะ ดังนั้นก็ต้องถือว่า ถ้าเขาแบบไม่ได้มีไพ่ในลักษณะสื่อว่าคน คนรักใหม่เนี่ย มีคนรักใหม่แล้วเนี่ย เราก็จะถือว่าอะยังมีโอกาสที่จะได้ ที่ยังจะได้แบบสานสัมพันธ์กันอยู่อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าไพ่ใบนี้นะคะ มันหัวกลับ ถ้าไพ่ใบนี้มันหัวกลับจะไม่ดีเลย เป็นเพราะว่ามันใช้สื่อในลักษณะตรงที่ว่าเขากลับมาหาเราก็เป็นเพราะว่าเขาหวังในเรื่องของความสัมพันธ์ทางเพศมากกว่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อ หัวตั้งเนี่ยเราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ แต่ถ้าเกิดหัวกลับเนี่ยพอมีลุ้นดูไพ่รอบข้างนิดนึงนะคะว่า เออ มันเป็นลักษณะตรงที่แบบเขาเหงาๆอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าเกิดเป็นไพ่แบบ อ่ะ มี Hermit เหงาๆ นั่นก็แสดงว่าเขาอาจจะคิดถึงเราอาจจะแบบมีแนวโน้มการกลับมา แต่ถ้าเป็นไพ่รอบข้างที่แบบสดชื่นมาก นั่นก็คือหมายถึงว่าเขาน่าจะมีคนใหม่ไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็น วิธีการที่ว่าสังเกตได้ง่ายๆ ไอ้ครั้นที่แบบว่าจะให้น้องๆฟันธงโป้งไปเลยว่าแบบกลับมาแน่นอน เดี๋ยวมันจะผิดพลาดได้ เป็นเพราะว่าเคยมีนักเรียนดูว่ากลับมาแน่นอน เสร็จแล้วนักเรียนก็กลับมาถามว่าทำไมไม่กลับ ลูกค้ามาบอกว่าคนรักเก่าไม่กลับ คือก็เลยต้องบอกนักเรียนว่าเวลามองอ่ะอย่ามองแต่ใบสุดท้าย เพราะว่าพี่กระติ๊บจะสอนอ่านแบบสี่ใบใช่ไหมคะ บางครั้งอ่ะนักเรียนจะมองใบที่สี่ที่เป็นคำตอบเลย โดยที่แบบไม่ได้เอาไปหักกับไพ่สามใบข้างหน้า จึงทำให้พอเวลาอ่านแล้วผิดพลาดนะคะ มันการอ่านแบบสี่ใบเนี่ย พอดูใบสุดท้าย ซึ่งเป็นใบสรุปแล้วก็ยังต้องกลับมาดูสามใบข้างหน้า อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเหมือนเราลงทุนอะไรไปสักอย่างอะค่ะ ลงทุนไปแล้วแบบทีนี้เราก็ต้องมาหักกับต้นทุนใช่ไหมคะ ก็คือมาหักกับใบที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะได้คำตอบค่าที่แท้จริงว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ เอาละค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิป เจ็ดสิบแปด ใบคนรักเก่าจะกลับมาหรือเปล่ากับไพ่สามถ้วยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กระติ๊บได้นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ